ถ้ามีใครที่อยากจะเลือกคู่ชีวิต ส่วนใหญ่เลือกเขาเป็นคู่ชีวิต เพราะว่าเขามีบางอย่างที่เราไม่มีทำให้เราใกล้ชิดขึ้น ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จิตใจก็ผูกมากมากขึ้น ได้รู้ไหมครับ เรื่องที่ตั้งแต่แรกเราสนใจซึ่งกันและกัน และให้สนิทซึ่งกันและกันนะครับ หลังจากแต่งงานแล้วส่วนใหญ่เป็นปัญหาใหญ่ สิ่งที่ทำให้เราสนใจคนนั้นนะครับ หลังจากแต่งงานแล้วนะครับ เป็นข้อที่หลายคู่เลิกกัน ทะเลาะกัน ทรมานกัน หลายคู่เพราะเรื่องนี้นะครับห่างไกลมากขึ้นกัน เพราะอะไร สวัสดีครับอาจารย์ ผมอยากทราบว่าอาจารย์เลือกคู่พระพรในชีวิต คู่ของอาจารย์ยังไงครับ และมั่นใจว่าคนนั้นคือคู่เราจริงๆครับเอ่อตอนที่ผมแต่งงานกับคุณจอยนะครับ ผมยังไม่ได้เรียนคู่ชีวิตเลย อืม ถ้าผมรู้จักคู่ชีวิตก่อนนะครับ ว่าหน้าที่สามีคืออะไร หน้าที่ภรรยาคืออะไร และเดี๋ยวเราเจออะไร ถ้ารู้ตั้งแต่แรกนะครับ น่าจะผมนะครับ คงทำได้ดีกว่านี้มาก <laughs> แน่นอน แน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่มีใครสอน โรงเรียนพระคัมภีร์ก็ไม่สอน ไม่มีใครสอน ก็เลยแต่งงานแล้วผมก็เจอหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างจริงๆ ก็เลยผมก็มัน มันตั้งใจให้พี่น้องของเรามีโอกาสที่เรียนหลังจากแต่งงานเรียนอยากให้เรียนเรื่องเกี่ยวกับหลังจากแต่งงานแล้วมีอะไรก่อขึ้น เพราะว่าเกือบทุก ทุกคู่ชีวิตจะก่อขึ้นเรื่องนี้ตามตารางเวลานั้น แม้ว่าเขาเป็นคนที่น่ารัก หรือเขาเป็นคนที่ใจแข็งหรือใจอ่อนก็ตามแต่ละคนนะครับเจอสภาพที่คล้ายๆกันตามวาระครับวาระอย่างที่วัยยี่สิบวัยสามสิบวัยสิบเจอเรื่องคล้ายๆกันใช่ไหมครับ ก็ก็คู่ชีวิตก็เหมือนกัน มีวาระของมันครับ ที่เจอเรื่องอะไรบ้างหลังแต่งงานนะครับก็เลยถ้ารู้เรื่องนี้นะครับคงสบายหน่อย เลือกคู่ชีวิตนั้นจะเรียบง่ายขึ้น นะครับ งั้นก่อนที่เราเลือกคู่ชีวิตนะครับ อย่างน้อยก็ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับ แต่งงานนะครับ ถ้ามีใครที่อยากจะเลือกคู่ชีวิต ส่วนใหญ่เขาชอบคนนั้น อยากเลือกเขาเป็นคู่ชีวิต เพราะว่าเขามีบางอย่างที่เราไม่มี โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นแท้ หรือผู้หญิงคนนั้นมีอะไรพิเศษที่เราไม่มี จึง สิ่งที่ เราไม่มีแต่เขามี ทำให้เราใกล้ชิดขึ้น อยากเรียนเขามากขึ้น ก็เลยเราใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จิตใจก็ผูกมากมากขึ้น แต่รู้ไหมครับ เรื่องที่ตั้งแต่แรกเราสนใจซึ่งกันและกัน และให้สนิทซึ่งกันและกันนะครับ หลังจากแต่งงานแล้วส่วนใหญ่เป็นปัญหาใหญ่ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก่อขึ้นกับทุกคู่นะครับ สิ่งที่ทำให้เราสนใจคนนั้นนะครับ ว่านี่เป็นข้อดีของเขานะครับ หลังจากแต่งงานแล้วนะครับ เป็นข้อที่หลายคู่เลิกกัน หลายคู่ทะเลาะกัน หลายคู่ทรมานกัน หลายคู่เพราะเรื่องนี้นะครับ ห่างไกลมากขึ้นกัน เพราะอะไร เพราะว่า เขามีบางอย่างที่เราไม่มี เพราะว่าเขามีมุมมองอีกแบบหนึ่งครับ บางเรื่องนะครับ ถ้ามีมุมมองแบบนั้นนะครับ เขาทำเหมือนเราไม่ได้ เขาก็เหมือนกัน เขาทำเหมือนเราไม่ได้ มุมมองต่างกัน จึงสุดท้ายนี้นะครับ บางอย่างเนี่ยเรายอมไม่ได้ เราเข้าใจเขาไม่ได้ ถ้ายังไม่แต่งงานเนี่ย เรื่องนี้ก็ก่อขึ้นน้อย หรือก่อ ก่อขึ้นแล้วก็ตามแต่งงานแล้วนะครับ เรื่องนี้ปัญหาใหญ่กว่าเดิม และก็มีหลายเรื่องมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่เลือกคู่ชีวิตไหมครับ และก็เราเห็นข้อดีและข้อเสียเขาไหมครับ งั้นอย่างน้อยก็จะอยากให้พิจารณาดูหนึ่งปีขึ้นไป แต่ว่าไม่อยากให้เกินสามปี เพราะว่าอะไร ถ้าสามปีก็เกือบ เกือบรู้หมดแล้วนะครับ ช่วงระยะแฟนกันเนี่ย หนึ่งถึงสามปีเนี่ยรู้หมดแล้ว อืม จากนั้นไปเนี่ยแต่งงานแล้วค่อยเรียนรู้ต่อไป มีบางอย่างที่ช่วงแฟนกันไม่สามารถเข้าใจได้ก็มี เพราะฉะนั้นช่วงแฟนกัน หนึ่งถึงสาม ปีผมคิดว่าเพียงพอ อ่ะนะครับ แต่เรายังไงมั่นใจได้ว่าคนนั้นเป็นคู่ชีวิตเรา อย่างนี้ครับ ที่หนึ่ง ความอ่อนแอเขา ข้อเสียเขา เราอยากจะแบก ข้อเสียเขาเราแบกไปตลอดชีวิต เราไม่ใช่แต่งงานเพราะข้อดีเขา ข้อดีเขาเนี่ยทุกคนชอบอยู่ แต่เพราะข้อเสียเขานะครับ เพื่อนบางคนหนีจากเขา เพราะข้อเสียนั้นของแฟนนะครับ พ่อแม่ทิ้งเขาบ้าง สังคมทิ้งเขาบ้าง แต่เพราะข้อเสีย ที่ทุกคนทิ้งเขา เรา สามารถแบกได้ เออเราเนี่ยอยากจะอุ้มเรื่องนี้จนไปสวรรค์ คนนั้นแหละเป็นคู่คู่คนที่ควรเลือกคู่ชีวิตครับ หลายคนเนี่ยเห็นแต่ข้อดีเออเราไม่มีอันนี้เออแต่เขามีข้อดีอันนั้นแต่งงานแล้วคงน่าจะเราก็ได้เติมเต็มนู่นนี่นั่นบ้างไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ อย่าเลือกคู่ชีวิตแบบนั้น ข้อดีของมันเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่ ข้อเสียไม่มีใครแบกได้ จึงมีเราถึงคิวเรายังไง จนเรามีคิวเราด้วยบ้างยังไง ก็เลยถ้าแบกได้ไหมครับโอเคอันนี้เป็นคู่ชีวิตเราครับพร้อมแบกไหมครับแม้ว่าข้ออ่อนแอเขาอะไรก็ตามพร้อมแบกไหมครับเกเลือกเขาเลย นี่เป็นขั้นตอนแรกครับ ที่เลือกคู่ชีวิตครับไม่ใช่เลือกเขาเพราะเสน่ห์เขาไม่ใช่เลือกเขาเพราะเขามีข้อดี เพราะว่าเขาก็ยังมีข้อเสียอยู่ยังไง อ่าก็เลยข้อเสียนั้น เรารักเขาจนแบกข้อเสียจนตลอดชีวิตได้ไหมโอเคคนนั้นเลยครับเลือกสิครับ อืมคุณเหมาะกับเขา พอไม่มีใครแบกยังไง อืมงั้นส่วนใหญ่นะครับเลือกถูกต้องครับ <laughs> นี่เป็นขั้นตอนแรกนะครับทำมากกว่านี้ก็เรียนจากคู่ชีวิตก็ได้นะครับครับอันนี้เป็นมุมมองแรกครับ มันแตกต่างกันใช่ไหมครับแตกต่างกับโลกนี้สอน ทำไมแบบนี้ครับเพราะว่า พระเยซูทำอย่างนี้ยังไง พระองค์เลือกคู่ชีวิตนะครับเปรียบเทียบกับคริสตจักรระหว่างคริสตจักรกับพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์นะครับแบกความอ่อนแอของคริสตจักร แบกข้อเสียของคริสตจักรหมด จนถึงพยามารหรือมีคนต่อต้านก็ไม่เห็นข้อเสียเรา เราเป็นคนบาปมาก่อนแต่พระองค์ตั้งใจตายบนไม้กางเขนจนถึงตายนะครับเพื่อ คนที่อยู่รอบข้าง ทั้งพยามารอ้างอิงกับพระเจ้าไม่ได้ว่าเรามีความบาปเพราะพระองค์แบกทั้งหมดยังไงที่บนไม้กางเขนเลย จนพระเจ้าก็มองไม่เห็นเพราะเป็นเกิดมาเป็นคนชอบธรรมยังไง ความบาปเราพระองค์ก็มองไม่เห็นพยามารก็ไม่มีข้ออ้างอิงทูตสวรรค์ก็เห็นด้วย อย่างนั้นเลยครับ ข้อเสียเขาเราอุ้มไปจน ไม่มีใครรู้ว่าเขามีข้อเสีย อันนี้แหละเรียกว่าแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์ทำอย่างนี้มาก่อนและเราทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนนี้ไหมที่มีข้อเสียนั้นจน พ่อแม่ก็ทิ้ง แฟนเก่าก็ทิ้ง เพื่อนก็ทิ้ง แม้ว่ายังไม่ทิ้งก็ตามมันมันมันยอมรับไม่ได้ยังไง ถ้าคุณเนี่ย เป็นแฟนกับคนนั้นอยู่อาจารย์ครับแต่เพราะนิสัยนั้นเรายังไม่แต่งงานอยู่ครับ เลิกกันเถอะ <laughs> เลิกกันเถอะ แบ่งไม่ได้ อย่าคิดว่าคุณเปลี่ยนเขาได้นะครับ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแฟนคุณได้ ข้อเสียแฟน จนถึงคุณไปสวรรค์นะครับคุณเปลี่ยนไม่ได้ครับ เขามีข้อดีเยอะแต่เพราะข้อเสียนั้นเนี่ยเรายังไม่แต่งงาน มันท่าที่ผิดตั้งแต่แรก <laughs> เลือกคู่ชีวิตผิดตั้งแต่แรกครับพร้อมที่จะแบกข้อเสียอันนั้นไหมครับงั้นจะคุณเลือกเขาได้ครับ อาจารย์ครับยังไงก็ยอมไม่ได้งั้นรีบปล่อยรีบปล่อยเพื่อมีคน มีคนที่แบกข้ออ่อนแอเขาได้ นะครับ เราแต่งงานเพราะข้ออ่อนแอเขาสิครับ แน่นอน ข้อเสียเขานะครับจนไปแผ่นดินสวรรค์คุณเปลี่ยนไม่ได้ อย่างช่วงแฟนกันก็เปลี่ยนไม่ได้งั้นแต่งงานแล้วนะครับเปลี่ยนไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ แค่สอง สองกรณีที่เปลี่ยนข้อเสียเขาได้ที่หนึ่ง เขาเจอวิกฤตใหญ่จนครอบครัวแตกแยกหมดเลย งั้นจะน่าจะถ้า ถ้าวิกฤตประมาณนั้นเนี่ยคือน่าจะเปลี่ยนได้บ้าง หรือกรณีที่สอง พระวิญญาณเปิดเผย รุนแรงเลยพระองค์ก็ไม่บังคับเปิดบังคับเปลี่ยนคนนะครับ เขาเพราะเขาชอบอันนั้นยังไงก็พระองค์ก็ยังไม่เปลี่ยน เพราะเขาชอบอันนั้น แต่เราก็บอกว่าทำไมคุณชอบอันนี้งั้นบางคนก็บอกว่าเอ้ยยังไงไม่ได้ยังไงไม่ได้ ก็บางครั้งก็เขาก็โทษตัวเองทำไมเราเปลี่ยนไม่ได้คนเปลี่ยนคนไม่ได้นะครับอย่าคิดว่าเราเปลี่ยนคนได้ พระองค์ก็ไม่บังคับเปลี่ยนคนแต่ทำไมคุณอยากเปลี่ยนคน คุณอธิษฐานเผื่อเขาได้คุณอวยพรเผื่อเขาได้พระองค์ก็ไม่ว่าเขา พ่อแม่เขาก็เปลี่ยนไม่ได้เองคุณครูก็เปลี่ยนไม่ได้เองอาจารย์ก็เปลี่ยนไม่ได้เองแต่ทำไม แฟน อยากจะเปลี่ยน สามีทำไมอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตามหน้าที่เราไม่ใช่เปลี่ยนคนหน้าที่เราปรนนิบัติมีอะไรขาดหายไปเติมเต็มแต่งงานปรนนิบัติครับแต่งงาน รับใช้ครับ เราเป็นผู้รับใช้ครับ อาจารย์ครับถ้ามีอันนี้เนี่ยเราหลักไม่ได้ครับเธอเอ้ย ปล่อยเถอะปล่อยเถอะปล่อยปล่อยปล่อยแล้วก็หาผู้หญิงที่คุณยอมได้ยอมข้อเสียผู้หญิงคนนั้นได้รีบรีบหาดู ยังมีเวลายังไงครับ อันนี้เป็น มุมมองผมนะครับ วิธีเลือกคู่ชีวิตขั้นตอนแรกครับ อาจารย์ครับอยากเรียนมากกว่านี้ครับเรียนคู่ชีวิตเธอสิครับ <laughs> เตรียมไว้แต่ทำไมไม่เรียน ลองพิจารณาดูครับ แล้วก็อาจารย์ครับงั้นเลือกแฟนแบบไหนครับ มีถ่ายทอดสดย้อนหลังนะครับวิธีการเลือกคู่ชีวิตนะครับอาจารย์ครับกำลังจะแต่งงานครับเรามีชาเลียน คู่มือของคู่ชีวิตครับ สำหรับคริสตจักรเราสอนเรื่องนี้อยู่นะครับ ถ้ากำลังจะแต่งงาน ถ้าได้อยากให้เรียนไม่เรียนก็แต่งได้แต่อยากให้เรียน เพื่อ ตอนที่เรามีโอกาสที่ทดสอบทั้งสองด้าน มั่นใจและตัดสินใจแต่งงาน ปรับตัวกันง่ายมากครับ อืม อันนี้ไม่ใช่เตรียมไว้เพื่อพี่น้องทรมานนะครับเตรียมไว้เพื่อรู้ก่อนรู้ก่อน อ่าถ้ารู้แล้วตัดสินใจง่ายครับงั้นเราแบกได้ครับแบกได้ครับรีบแต่งงานรีบแต่งงานแบกไม่ได้ครับเลิกเถอะ <laughs> เลิกเถอะ <laughs> รีบเลิกงั้นดีต่อเขา รีบเลิกดีต่อคุณด้วย อาจารย์ครับ เขาน่าสงสารครับ แต่งงานเพราะน่าสงสารเหรอครับ คุณก็น่าสงสารด้วยครับแต่งงานแล้วคุณน่าสงสารนะครับ <laughs> ครับนี่เป็นมุมมองผมนะครับ